ไปมันโดนอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ จริงๆคือเหมือนเหมือนโดนเล่น
ต้องบอกว่าเรื่องราวดราม่ายังไม่จบค่ะ เพราะว่าทางด้านของซุงศตาวินนะคะ ออกมาแฉอุงเอิง ขอโทษออกสื่อไม่จริงเลย สไปร์ SPD เนี่ยก็มีพฤติกรรมแปลกๆค่ะ เหมือนคนโดนเล่นของยังไงอย่างนั้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าจากกรณีที่ทางด้านของอุงเอิงนะคะ ออกมาขอโทษในเรื่องราวดราม่าที่ตัวเองเนี่ยทำคอนเทนต์แบบว่าจนเพื่อนเนี่ยเกือบแตกคอกันนะคะ แล้วก็เพื่อนก็แห่ unfollow เธอ มันก็เลยกลายเป็นดราม่าจนติดเทรนด์ Twitter แฮชแท็กอุงเอิงเนี่ยขึ้นสูงเลยค่ะ เธอเนี่ยโดนทัวร์ลงหนักมากเลย เพราะคนมองว่าเจ้าตัวทำคอนเทนต์มันไม่แคร์คนอื่นน่ะ ไม่แคร์เพื่อน ไม่นึกถึงใจคนในทีมเลย ซึ่งมีการพาแฟนเก่าของคนในทีมมาที่สตูดิโออย่างเงี้ยทำให้เพื่อนๆหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ได้หรอ อุงเอิงก็เลยออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดราม่าทั้งหมดแล้วค่ะ เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าเกิดจากการที่ตัวเองเนี่ยไม่ไต่ตอง แล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีการทักไปขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวแล้ว แล้วอุงเอิงเนี่ยรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยขอโทษกับทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น ครั้งนี้จะจำไว้เป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าเนี่ยก็รีบทักไปหาเพื่อนๆแล้ว คือทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือทักไปทันทีเลยนะคะ พูดคุยกันแล้วค่ะแต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆ เพราะว่าทางด้านของซุงศตาวินค่ะ แล้วก็ซอการ์ดเพื่อนสนิทของสไปร์แล้วก็อยู่เนี่ยออกมาไลฟ์สดเดือดเลยนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยคือซุงเนี่ยได้มีการคุยกับเพื่อนแล้ว ทราบว่าอุงเอิงไม่ได้มีการคุยเป็นการส่วนตัวกับยู ยูคนที่แบบเป็นเรื่องอะนะคะ คนที่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการแบบไปคุยกับยูเลยตามที่โพสต์ข้อความไม่จริงเลย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเพื่อนก็ยังไม่มีใครโอเคกับเรื่องนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยอุงเอิงคนที่ควรจะขอโทษอะคือเพื่อนผมทั้งสองคนนะ ทีนี้ผมก็เลยโทรหาเพื่อน โทรเสร็จปุ๊บ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้คุยอะไรกับเอิงเลยว่ะ คือจะคุยหลังไมค์หรือจะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้ทำอะไร ก็ไปลงสื่อบอกว่าเออคุยกันแล้วคุยกับเพื่อนแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยคือหมายถึงซุงเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับสไปร์นะ แล้วก็มองว่าเพื่อนอะเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไป สไปร์แปลกๆไป คล้ายๆกับคนโดนทำของใส่ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไปเลย เหมือนไปมันโดนอะไรสักอย่างจริงๆ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เพื่อนผมเนี่ยแปลกไปนะ ผมไม่ชอบพูดตรงๆ ผมไม่ชอบก็คือพูดตรงๆเลยอะผมไม่ชอบ แต่คือไม่ชอบอะเพราะว่ามันเหมือนคนโดนเล่นของไม่รู้เป็นอะไร ผมสงสารเขานะ คือเรื่องนี้แน่นอนว่ามันเหมือนไม่จบง่ายๆค่ะ กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ
ไปมันโดนอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ จริงๆคือเหมือนเหมือนโดนเล่นของหรืออะไรวะคือกูไม่รู้มันเป็นที่อะไรของแม่ง
ใจเย็น
แต่
เออมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่คือกูสงสารมันไง
มีใครตรวจได้บ้างวะ <laughs> โอเคกลับมา
แค่นั้นแหละ
อืม
สงสารเพื่อนกูไอ้ไปด้วยกูว่าสงสารคือแม่ง
ไม่ไม่ใช่แค่เพื่อนมึงก็เพื่อนพวกเราด้วย
อ่าเพื่อนเหมือนกัน
เออเพื่อนมึงด้วยเพื่อนกูด้วยเหมือนกัน
ถูก ทุกคนรักไปเป็นห่วงเหมือนกัน
เออ เออ
ใช่
ใช่
กูขอ